เดี๋ยวพาเดินผ่านประตูเมืองครับ สมัยอยุธยาเนี่ยก็คือต้องเดินผ่านตรงนี้นะครับ เป็นช่องเดินเข้าออก คนในเมืองนอกเมือง เดินออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนอกเมืองแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะติดริมแม่น้ำแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาที่วัดรัตนชัยนะครับ มาที่นี่เพราะว่าเราจะไปดู โบราณสถานจุดหนึ่งนะที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ อยุธยานะเป็นโบราณสถานสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยนะ ก็คือ เป็นประตูนะประตู กำแพงเมืองอ่ะ ซึ่งในพงศาวดารภาคที่ 63 แล้วก็คำให้การขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรม ได้เขียนไว้นะครับว่ามี ประตูทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ 84 ประตูนะ เป็นประตูบก 12 ประตูน้ำอีก 11 แล้วก็มีประตูช่องกุดอีก 61 ประตู ประตูช่องกุดเนี่ยเป็นประตูเล็กๆนะครับสำหรับคนเดินเข้าออกได้นะ เป็นกำแพงติดกำแพงเมือง ก็จะเหลือประตูช่องกุดอยู่เพียง ประตูเดียวที่เป็นซากหลงเหลืออยู่นะ จะอยู่ที่ วัดรัตนชัย ซึ่งในวัดนี้ก็จะมีโรงเรียนอยู่นะครับ คือตรงนี้นะโรงเรียนวัดรัตนชัย ประตูช่องกุดจะอยู่ในนี้ เหลือเพียงประตูเดียวนะ ประตูช่องกุดในอยุธยาเนี่ย จาก 61 ประตูนะ เหลือประตูเดียวอยู่ที่โรงเรียนวัดรัตนชัย เดี๋ยวจะไปชมกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าโรงเรียนเขาปิดอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะ ตรงนี้เป็นอุโบสถวัดรัตนชัยครับ ไม่เคยเข้าไปข้างในเลยนะฮะ ติดโรงเรียนนะครับ นี่ก็เป็นอาคารเรียนนะ อาคาร 3 เรามาที่อาคาร 2 ตรงนี้ครับ คือตอนนี้เราอยู่ในฝั่งในเมืองนะ เธอว่าเดินทะลุออกไปเราอยู่นอกเมืองละ
ใช่ เป็นแม่น้ำแล้ว
อยู่นอกเมืองนี้ประตูช่องกุดเป็นประตูขนาดเล็กคนเดินเข้าออกนะ เหลือประตูเดียวครับ เข้ามาชมกันได้นะครับ นี่ก็ติดป้ายไว้อยู่เนี่ย เป็นโบราณสถานนะครับ ซุ้มโค้งปลายแหลม คล้ายๆประตูน้ำที่เราเจอกันมากมายนะที่ลพบุรีผมก็เจออย่างเงี้ย เป็นซุ้มแหลมอย่างเงี้ยมันเหมือนกัน เดี๋ยวพาเดินผ่านประตูเมืองครับสมัยอยุธยาเนี่ยก็คือต้องเดินผ่านตรงนี้นะครับเป็นช่องเดินเข้าออก คนในเมืองนอกเมือง เดินออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นนอกเมืองแล้วนะครับตรงนี้ก็จะติดริมแม่น้ำแล้ว ดูแล้วเนี่ย ประตูก็มีความสร้างความด้วยความแข็งแรงดีนะ แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าหายไปหมดแล้วนะเหลือเพียงแค่ประตูนี้ประตูเดียวอะช่องกุดอะ จาก61ประตูในเอกสารบันทึกนะครับ เอกสารบันทึกก็คืออยู่ในประชุมพงศาวดารภาคที่63นะครับรวมถึงคำให้การ ขุนหลวงวัดประดู่ทรงธรรมด้วยนะได้เขียนไว้จำนวนทั้งหมด มี61ประตูนะครับ ประตูช่องกุดเนี่ย เป็นช่องคนเดินเข้าออกเท่านั้นนะครับ อันนี้เข้ามาได้ง่ายๆนะครับมาที่โรงเรียนวัดรัตนชัยครับเดินเข้ามาด้านหลังครับ แต่พอดีครับเป็นคลิปสั้นๆนะพามาชม คือจะให้รู้ว่ามันเหลือประตูช่องกุด1ประตู จาก61ประตู นะสำหรับท่านที่อยากจะเดินทางมาเนี่ยสามารถมาได้ที่ วัดรัตนชัยนะครับเข้ามาปุ๊บก็ มาโรงเรียนก่อนนะโรงเรียนอยู่ตรงนี้ นะแล้วเข้ามา อาคารอะไรยิ้มตัวนี้อาคารอะไรนะอาคาร2นะ
อาคารสองครับเป็นอาคารอนุบาล
อาคาร 2 ประตูก็อยู่ข้างในนี้ โอเคครับก็ขอบคุณการติดตามเหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ